สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการ setting นะครับภายในเครื่องของเรานะครับ โดยไม่ลงโปรแกรมเพิ่มเลยนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเล่นเกม FPS ที่ต้องใช้หูฟังเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ได้ยินเสียงเท้าชัดขึ้นนะครับ รู้ทิศทางของศัตรูมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ adpok ด้วยนะครับ ครับผมสำหรับการตั้งค่าครั้งการตั้งค่าแบบนี้นะครับ เป็นการตั้งค่าใน setting ของตัว Windows เลยนะครับผม โดยการตั้งค่านะครับจะ โดยมันจะสามารถเพิ่มเสียงของระบบของเราได้นะครับทำให้เราได้ยินเสียงเท้าของศัตรูที่อยู่ใกล้เราชัดขึ้น แล้วเราจะรู้ทิศทางของศัตรูแม่นยำมากขึ้นนะครับ ครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยนะครับ ให้เพื่อนไปที่ Windows ครับ แล้วก็ Setting นะครับ พอมา Setting เสร็จนะครับ เพื่อนๆกดไปที่ Sound ครับ แล้วก็ให้ไปที่หูฟังของเพื่อนนะครับ ตอนนี้ผมเป็นเจ้าตัวนี้นะฮะ ตอนนี้ผมใช้ลำโพงนะครับ ตัวนี้นะครับ หูฟังของผม ก็กดเข้าไปที่ตัวสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่นะฮะ พอเข้ามาถึงหน้านี้เสร็จนะครับ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า Enhance Audio นะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของเสียงได้มากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็กด on ไปนะครับ หลังจากกด on แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดมาที่ Advanced ครับ พอกดมาที่ Advanced เสร็จนะครับ ให้พอมันจะขึ้นหน้าตาเมนูของ Enhancement นะครับ ให้เพื่อนกดติ๊กที่ Loudness Equalization นะครับ ตรงนี้นะครับ กดติ๊กไปนะครับ แล้วก็กด Visual Surround ด้วยนะครับผม 2 ตัวนี้นะครับ สามารถเพิ่มประสิทธิภาพเสียงของหูฟังเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับ กด Apply ครับ กดโอเคครับ แค่นี้นะครับ ก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถได้ยินเสียงเท้าของศัตรูเนี่ยชัดมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนไอเดียด้านล่างนี้ด้วยนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ